เห็ดเอ่อ เห็ดเอ่อเขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ นี่คือเห็ดอะไร เห็ดผึ้ง แมงกินนู้นกินเบิดละ สวัสดีทุกคนจ้า หาเห็ดฝนตก มีเวลาหนึ่งชั่วโมงเพราะว่าฝนพายุจะเข้ามา จะต้องออกจากป่าให้เร็วที่สุด ไปไปหาเห็ดจ้า มาโลนึง ดอกสวย <laughs> เนาะ เห็ดแครอท แครอท เห็ดน้ำหมาก แต่มันกินไม่ได้นะทุกคนทีนี้เราจะเดินไปทางไหนดี ไปทางนี้บ่ อันนี้ก็เห็ดกินได้นะ แต่ไม่เก็บนะ นี่ก็คือกันนะจ๊ะเห็ด เห็ดอันนี้จะกินได้เยอะนะ ลายตาบ่ ย่างต่อ ยุงหลายๆ เห็ดมาแล้วนั่นเฒ่าแล้ว บ่ทันได้เฒ่าปานใดแต่ว่ามันน่งาม ดอกนี้แล้วเนาะหาเอาดอกน้อยๆ ดอกไม่สวยเลย เละแล้วไปต่อ เห็ดไหน ลายตาบ่ ยุง เห็ดเอ่อ ฟันชฟิฟลิง ฟิฟลิงอะไรฟัน กินไม่ได้ นะ เห็ดมันจะคล้ายๆกันนะ ไปทางไหนดี มาโลนั่น ก็ดอกไงเถอะ โอ้ย มีอีกดอกนะคะทุกคน ได้เอามีดมาตัดค่ะ สองสามดอกอยู่ด้วยกัน อ๋อ ไม่สวย อันนี้สวยไหม อันนี้ ได้ละ เห็ด สวยมาก เทอร์พินส์ ป่านะคะทุกคน ฝนตกแล้วก็เอาแล้วจ้ะ แต่ว่าอีก ครึ่งชั่วโมงก็สิได้ออกจากป่าแล้วเพราะว่าพายุสิเข้า ไม่ได้เอารถมัน ยางยางมาเล่นแล้วมันนี่ มันก็ไกลนะจักหน่อย ประมาณสองกิโลจากจากจากป่าไปหาบ้าน เพราะฉะนั้นจะต้องรีบ <laughs> จะไปจะไปบ่ได้ไกล จากบ้าน ไปจ้ะ หาเห็ดต่อ เดินกลับขึ้นดีกว่า ควาน มันกำลังจะขึ้นเนาะ เห็ดกำลังจะขึ้นหลายเนาะ อันนี้ก็เห็ดเนย เสียงอะไร เห็ด เห็ดไม้พินส์ มันก็ขึ้นหลายอยู่ได้บ้าง แต่จะไม่เอา บ่เอาดอก กำลังสิมืดมาแล้ว <laughs> เสียดายจะได้ออกจากป่า โอ้เสียดายบ่ได้ อยากหาเห็ดต่อแต่ก็หาบ่ได้ ฝนจะตกแล้ว โอ้ย จักของไง <laughs> เสียดายแท้ Nochmal Maronen. Das auch Maronen. เดี๋ยว เดี๋ยวเก็บก่อนนะ ดอกไม่สวยเท่าไหร่นะ มันดอกใหญ่เด้แต่มันบ่งามปานใด ได้ยินเสียงอะไรก็แคกบ่ได้เลยย่าน เคลาสกุกเลย สวยเนาะ ดอกแรกที่เจอปีนี้ <laughs> อาโรเนน เห็ดอีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งเนยนะคะทุกคน เห็ดผึ้งเนย แต่ว่าบ่เก็บ กำลังสิขึ้น พอละเยอะแยะเลยนะ เบิ่งพี่น้อง พอเห็ดเคลาสึกคุกเลย มักงี้เลยเบิ่ง ปาด เบิ่มเทิม แต่เอาไปไม่ไหวนะคะทุกคน <laughs> ไม่ได้เอารถมา เดี๋ยวจะให้แพนพามาเอา มืออื่น ถ้ามันบ่มีคนมาเอา <laughs> โอ้ดอกเป็นใหญ่เลย ดู ต้นไม้ ปลาด้วยเนี่ย เหนื่อยมาก เดี๋ยว เห็ดอันนี้เยอะแยะเลยนะ รถฟุตหลัวลิง แต่มันแก่แล้ว เฒ่าแล้วเห็ดก็เลย เห็ดแก่เห็ดเฒ่า มาบ่ทัน รถทุกรัวเลย แต่มันแก่หมดแล้วเนาะเห็ดเนาะ เราก็มาบ่ทันเห็ดเนาะ เห็ดแต่งามหลายก็ได้ เจอดอกเดียวที่ไม่แกะ ดอกนี้เอา ชึบ เห็ดผึ้งเนยทุกคน เห็ดผึ้งเนยจ้ะ Butterpilz Da auch noch eine. กินได้นะทุกคน เห็ดอะไร แก่แล้วนะ กำลังสิขึ้น พูนอยู่ในไหนกันนี่ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรนะ เห็ดอะไรอย่างก็ มันแซ่บๆเลยแกงส้มนะ เอาไปแกงส้มมันสิแซ่บนะ ไปเก็บ เห็ดผึ้งหวาน Steinpilz was zu an. Geh weiter. ป่ารกมาก Giftig kann man nicht essen. กินไม่ได้นะคะทุกคน